เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนที่ตั้งใจเล่น Apex อยู่ในตอนนี้ คงจะวุ่นอยู่กับการเก็บ rank เนื่องจากของรางวัลในซีซั่นนี้มันช่างน่าหอมหวานซะเหลือเกิน ซึ่งวันนี้ตัวผมจะขออาสาพามาอัปเดตข่าวที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนมีนาคม เป็น สอง ข่าวที่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่ โดยข่าวแรกจะเป็นข่าวของ skin ใหม่ที่ Apex Legends Collab กับ Chinatown Market และอีกข่าวหนึ่งคือ April Fool Day ไม่รอช้าครับ ผมจะเริ่มที่ข่าวแรกก่อนนั่นคือ Chinatown Market กิจกรรมนี้ในต่างประเทศที่ผมดูข้อมูลมา เขาบอกว่ามาวันที่ สามสิบ แต่เชื่อผมครับ ตามธรรมเนียมบ้านเราจะต้องบวก หนึ่ง วัน และช่วงเวลาตีหนึ่ง ดังนั้นเวลาคาดการณ์ของผมคือวันที่ สามสิบเอ็ด ตีหนึ่ง และกิจกรรมนี้ไม่ได้มาเล่นๆ มี legend ถึง สี่ ตัวด้วยกันที่ได้รับเกียรติจาก Chinatown นั่นคือ Wraith Bloodhound Lifeline และ Mirage ทีนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องมีคำถามกันว่ามันจะเอามาขายในรูปแบบไหน พี่ชะเทาเจ้าเก่าครับ ให้ข้อมูลมาว่ามันจะมาเป็นแบบแพ็กเกจไม่ขายแยกแต่ละ skin ให้ ก็คือไม่ยอมให้ซื้อ skin เดี่ยวๆ แต่จะต้องซื้อของประปรายในแพ็กเกจมันไปด้วย ตัวแรก Wraith แพ็คของมันประกอบไปด้วย skin Chinatown กับ charm พวงกุญแจ Wraith ถัดไป Bloodhound skin Chinatown กับ Flatline skin Lowrider Lifeline skin Chinatown charm โดรนและป้าย banner และตัวสุดท้ายอย่าง Mirage skin Chinatown charm ตุ๊กตาล้มลุก และป้าย banner เฟรมของ Mirage ตามในภาพที่เห็นเลยครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีพวก charm หรือ banner อยู่แล้ว ก็จะได้สัดส่วนลดหย่อนตามกันไป ซึ่งอย่างเดียวที่พี่ชะเทาให้คำตอบไม่ได้ นั่นคือราคาเท่าไหร่ นี่แหละครับที่ยังไม่รู้ต้องรอดูหน้างานอีกทีนึง หรือถ้าเกิดมีการอัปเดตก่อนที่กิจกรรมจะเข้า ผมจะปักหมุดราคาเอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ถัดไป April Fool Day เมษาหน้าร้อน แต่น้องอ่ะน่ารักนะเอ้ยไอไอเชี่ยมมึงเขียนสคริปต์อะไรเนี่ยไอเจม โทษทีไอเชี่ยมต้องเป็นเมษาหน้าโง่ใช่ไหมถูกต้องไหมเออไอเชี่ยเมษาหน้าโง่ถูกแล้ว ปล่อยไปครับคนบ้าคุยกับตัวเอง <laughs> ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ถ้าใครเล่นไม่ทัน ผมจะระลึกความหลังให้ฟังนิดหนึ่ง ปืนเทพอย่าง Mozambique ถูกอัปเกรดจากขยะเป็นดาวทันที นั่นก็เพราะว่า Mozambique นั้นถูกอัปเกรดทุกอย่างเป็นสีทอง และมีกระสุนด้วยกันอยู่ เก้า นัด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เก้า นัด พี เค อี วา ตอนนั้นหำหดกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนนั้นมันไม่มี Hop Up Hammer Point นะ โห ถ้าเกิดมีผมบอกเลยว่าระเบิด ไม่ก็ทั้งวันนั้นน่ะ คือออกจากเกม Apex ไปเถอะ ไม่ไหวจริงๆ แล้วปีนี้พวกเราจะได้เจอกับอะไร มาดูกันครับ อย่างแรกพวกเราจะได้เจอกับ Cargo Ball จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกใน map แต่ไม่ใช่ว่ามันจะ spawn มาให้เราเก็บเลยนะ มันมีเงื่อนไขของมันอยู่เว้ย ซึ่งตรงจุดนี้ข้อมูลที่ได้มาก็ยังไม่แน่ชัดสักเท่าไหร่ ลองฟังดูนะครับ เกมจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ช่วงใหญ่ๆ ก็คือช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงสุดท้าย การฆ่าตอนช่วงต้นเกม ทุกๆการฆ่าจำนวน x คน จะได้ cargo bot จำนวน สิบห้า ลูก ช่วงกลางเกม ทุกๆการฆ่าจำนวน x คน จะได้ สิบ ลูก และช่วงท้ายของเกม ทุกๆการฆ่า x คน จะได้ ห้า ลูก โดยเงื่อนไขมีอยู่ว่า ถ้าทั้งหมดใน map นั้นเหลือน้อยกว่า สี่ ทีม เมื่อฆ่าคนแล้วจะไม่ได้ cargo bot งงไหมครับ เหมือนประมาณว่าตอนนี้ข้อมูลที่หลุดมามันยังไม่ทราบว่าต้องฆ่ากี่คนถึงจะครบเงื่อนไขได้ cargo bot ก็เลยใส่ x เอาไว้ ค่า x ก็คือจำนวนคนนั่นเอง ประมาณนี้ และมันกลับมาอีกครั้งครับกับ Mozambique ทอง ปีที่แล้วเป็นยังไงไม่รู้ แต่ปีนี้มี เก้า นัดเหมือนเดิม และ damage ต่อเม็ดคือ สิบเก้า นั่นหมายความว่าถ้าเข้าเป้าทั้งหมดก็คือ damage ห้าสิบเจ็ด ซึ่งมันเป็น damage ที่สูงมาก และเช่นเดิมไม่มี hop up hammer point ซึ่งถ้าเพื่อนๆคิดว่าแค่นี้ดูโกงแล้ว เพื่อนๆคิดผิดครับ ในกิจกรรม หนึ่ง วันของเกมนั้นมีอีกหนึ่งปืน นั่นคือ พี ยี่สิบ ยี่สิบ ทอง เริ่มต้นด้วยกระสุนสามารถบรรจุได้ ยี่สิบห้า เม็ด damage เม็ดละ ยี่สิบสี่ ฟังไม่ผิดครับ ยี่สิบสี่ งานนี้ต้องมีเมาส์พังกันแน่ๆ แต่มันยังไม่ใช่จุดสูงที่สุดของกิจกรรมนี้ สังเกตที่ตัวเลข หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ นั่นคือ damage ที่ พี ยี่สิบ ยี่สิบ จะทำได้ รู้ไหมครับว่าเงื่อนไขมันคืออะไร ผมลองไปอ่านมา มันประมาณว่าขณะที่เรากำลังใช้ zipline อยู่ และใช้ พี ยี่สิบ ยี่สิบ ยิงศัตรู ถ้าหากมันโดนจะทำ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็คือเหลือเลือดอีก สิบ เพื่อให้วิ่งหนี ไอเชี่ยคือแม่งโคตรโกงเลยนะ ผมว่าวันที่หนึ่งเนี่ย น่าจะทัวร์ลง Pathfinder ต้องเต็ม map แน่ๆ แล้วก็จะต้องมีกิบบี้ เพราะว่าจะต้อง aim ตลอดเวลาในการยิง ผมบอกได้เลยว่าระเบิดแน่นอน ในหนึ่งวันของ April Fool Day ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะมีความสุขกันไหม แต่ผมเชื่อว่าลัทธิวิงแมนอย่างพวกเราน่าจะกำลังร่ำไห้แน่ๆ เอาเป็นว่ากัดฟันเอาไว้ครับ หนึ่งวันอันแสนเจ็บปวด เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เชื่อผม และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ หากผมตกหล่นตรงไหนไป เพื่อนๆสามารถเสริมเข้ามากันได้เลยนะครับ และถ้าชอบวิดีโอดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใน stream นะ <laughs>